สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ หรือลัคนาราศีธนูก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมนะคะ วันนี้อาจารย์จะดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าดวงชะตาชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่นะคะสำหรับเดือนนี้กันนะคะ เรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยค่ะ อาจารย์ขอเริ่มต้นที่ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ พลังในเรือนตนุภพตัวเรานะคะ ได้ไพ่สี่ดาบนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ เป็นเดือนที่คุณนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะตั้งสติ อยากที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง อยากที่จะวางแผนบางสิ่งบางอย่าง การทำงาน การลงทุน อยากที่จะรอบคอบมากยิ่งขึ้น อยากที่จะมองนะคะ ภาพรวมในการทำงาน หรือว่ามองภาพรวมในด้านของการลงทุนนะคะ เพื่อที่จะวางแผนให้มันรัดกุมหรือรอบคอบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ คุณจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยากที่จะพัฒนาตัวเอง หรือว่าอยากที่จะมีความคิดในการที่จะต่อยอดงาน หรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะ เป็นลักษณะของการที่เป็นช่วงของการวางแผนที่ดีนะคะ ในเดือนนี้ค่ะสำหรับเรือนกระดุมพระในด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะไพ่ขึ้นโลกไพ่ขึ้น The World นะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะคะ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน ไม่ว่าคุณจะลงทุนนะคะ หรือการทำธุรกิจกับใครนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา ต่างที่ต่างแดนแบบนี้เป็นต้นนะคะ กับคนที่เรานะคะ ต้องได้ connection การค้าขายหรือว่าการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนะคะ โลกโซเชียลหรือการขายผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้จะส่งผลดีนะคะสำหรับใครที่นะคะทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศนะคะแอร์โฮสเตสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำงานและได้ผลดีนะคะ ได้รายได้ที่นะคะ เป็นรายได้ที่ดีนะคะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในด้านของการเงินโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีธนูเดือนนี้นะคะ สำหรับเรือนสหัชชะนะคะ ได้ไพ่เด็กถือดาบค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เราอาจจะต้องได้ให้คำแนะนำนะคะ หุ้นส่วนคู่ค้านะคะ คนที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกันกับเรานะคะ จะเป็นลักษณะของการดีลงานหรือว่าการติดต่อธุรกิจกับคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนประสบการณ์นะคะ อ่อนประสบการณ์หรือว่าต้องมาขอคำแนะนำจากเราผู้มีประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าในการทำธุรกิจที่ดีมากกว่านะคะ จะมีคนเข้ามาขอปรึกษานะคะ ขอคำแนะนำลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ในส่วนของเรือนพันธุนะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ ในเดือนนี้ครอบครัวนะคะ จะมีสิ่งที่เจริญก้าวหน้าหรือว่ามีสิ่งที่ต่อยอดออกมานะคะ เรียกได้ว่ามีทรัพย์สมบัติหรือว่ามีลักษณะของสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ทำให้เกิดความพึงพอใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนอาจจะมองหารถใหม่ หรือบางคนอาจจะนะคะ วางแผนในการที่จะปรับปรุงบ้านใหม่หรือว่าสร้างบ้านใหม่ขึ้นมาในช่วงของเดือนนี้นะคะ ในส่วนของเรือนปุตตะบริวารนะคะ ในเดือนนี้นะคะ การทำงานของลูกน้องบริวารเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้เลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ คุณวางแผนให้เขาทำอะไร เขาสามารถประสบความสำเร็จ เขาสามารถที่จะนำความสำเร็จเข้ามานะคะ ในองค์กรในบริษัทหรือว่าในหน่วยงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ บริวารไม่ได้นำปัญหาหรือว่าความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อรินะคะ เรือนอริศัตรูอุปสรรคความเหนื่อยยากนะคะ ในช่วงนี้การติดต่อนะคะ connection กับในด้านของธุรกิจเกี่ยวข้องกับความงามนะคะ คุณต้องมีการวางแผนนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับความงามนะคะ ผู้หญิงเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ต้องมีการวางแผนนะคะ ให้ดี ไม่ ไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณอาจจะเจออุปสรรคนะคะ อาจจะเจอปัญหาที่เข้ามาให้คุณได้แก้ไขนะคะ ในส่วนของเรือนปัตตนินะคะ ไพ่ขึ้นสี่ไม้เท้าค่ะ ความรักที่สดชื่น ความรักที่มั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์นะคะ ได้เดินทางไปงานมงคล งานแต่งงานนะคะ ร่วมกันกับคู่ครอง คู่รักของคุณ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง คู่ของคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ มีข่าวดี มีงานมงคลเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของเรือนมรณะนะคะ ให้ระวังในด้านของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะอาจารย์เน้นย้ำสำหรับใครที่ขับรถเร็วนะคะ ให้มีความระมัดระวังนะคะ การขับขี่ยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นนะคะ รถยนต์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ การใช้ยวดยานพาหนะสาธารณะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้มีความระมัดระวังเอาไว้ก่อนจะดีนะคะ อย่าขับรถเร็ว อย่าขับรถโดยประมาทนะคะ ในช่วงนี้นะ ในส่วนของเรือนสุภะคุณจะได้เงินก้อนเข้ามาลงทุนหรือว่าการต่อยอดงานหรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะ เรียกได้ว่ามีโอกาสได้รับทรัพย์ได้รับเงินเข้ามาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในด้านของเรือนกัมมะนะคะ การงานเป็นไปอย่างที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ คุณวางแผนเอาไว้แบบไหนนะคะ คุณก็สามารถที่จะนะคะดำเนินการดำเนินงานตามเป้าหมายนะคะ ตามสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้เลย คุณยังมีความเจริญก้าวหน้าในด้านของการงานด้วยนะคะ ในเรือนลาภะนะคะ ให้มีความเด็ดขาดในด้านของการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานนะคะ โชคลาภนะคะ การติดต่อธุรกิจการงานกับผู้หญิงนะคะ จะให้ผลดีมากๆนะคะ หุ้นส่วนคู่ค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะให้การสนับสนุนธุรกิจหรือการงานของคุณเป็นอย่างดีนะคะ หรือใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เจ้านายนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เขาจะให้การสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในด้านของการทำงาน การทำธุรกิจนะคะ ในเรือนวินาศนะคะ อาจารย์เป็นห่วงในด้านของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ ให้ความรักความใจใส่เอาใจใส่ในด้านของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเราด้วยนะคะ เพื่อให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรกับคุณไปนานๆนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ได้ไพ่ดวงดาวนะคะ ในเดือนนี้สิ่งที่คุณปรารถนามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็คนที่นะคะวางแผนเอาไว้ว่าจะทำอะไรนะคะ อย่างเช่นการทำธุรกิจใหม่การลงทุนทำสิ่งใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะสำหรับใครที่สอบอยู่สอบชิงทุนหรือว่าสอบนะคะ สัมภาษณ์งานแบบนี้มีโอกาสได้รับงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะสมดังใจคุณนะคะ ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะสำหรับงานใหม่สิ่งใหม่ที่คุณกำลังเริ่มต้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในด้านของการงานบ้างนะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เจาะลึกกันด้านของการงานนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะคะ คุณมีความลังเลใจว่าจะเดินหน้าดีหรือว่าจะถอยหลังดีนะคะ หรือว่ากำลังวิตกล่วงหน้านะคะ วิตกกังวลล่วงหน้าไปก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้คุณนะคะ กังวลใจจนมากเกินไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองหรือว่าเปลี่ยนทิศทางใหม่ในการที่จะแสวงหาความรู้ หรือว่านะคะลู่ทางใหม่ๆในการลงทุนการทำธุรกิจนะคะ อาจจะไม่เจอนะคะ หนทางที่คุณนะคะ เป็นหนทางที่นำมาสู่ความสำเร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเดินทางการไปพบเจอคนใหม่ๆนะคะ การคิดมุมมองใหม่ๆ จะทำให้คุณสามารถที่จะต่อยอดงานหรือว่าต่อยอดธุรกิจของคุณได้นะคะ ในเดือนนี้ผลตอบแทนในด้านของการงานขึ้นดีมากๆนะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินได้รับงานหลากหลายช่องทางนะคะ การงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางบวกมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นความรู้สึกว่าคุณผ่อนคลายมากกว่าเดือนที่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วคุณรู้สึกว่ามีความกดดันนะคะ อะไรก็ตามก็กดดันหรือว่าปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะ เดือนนี้การงานค่อนข้างที่จะเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงที่คุณสามารถควบคุมงานนะคะ สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณได้นะคะ และได้รับโอกาสดีๆนะคะ โอกาสดีๆที่นะคะ อาจจะมาหยิบยื่นจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นโอกาสที่คุณเสาะแสวงหาด้วยตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะคะ อยู่ดีๆก็มีคนหยิบยื่นโอกาสในการที่จะทำงานนะคะ หรือว่าโอกาสในการที่จะลงทุนใหม่ๆ ให้กับคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เลือกนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าขัดใจนะ คุณรู้สึกว่าขัดใจหรือว่าเป็นปัญหาก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันคือปัญหาที่เกิดจากการที่คุณปิดกั้นโอกาสสำหรับตัวเองค่ะ การปิดกั้นโอกาสหรือว่าการปิดกั้นมุมมองใหม่ๆ ที่คุณจะสามารถที่จะมองเห็นนะคะ โอกาสใหม่ๆ หรือว่าแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการทำงานนะคะ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับตัวเราเลยทีเดียวนะคะ นี้การงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นในด้านของการลงทุนนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณนะคะ สามารถที่จะปรับนะคะ สามารถที่จะเพิ่มเติม หรือว่าสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้อาจารย์อยากให้คุณนะคะ มีมุมมองที่นะคะ เป็นมุมมองที่ใหม่ เป็นมุมมองที่มีการพัฒนาอยู่ต่อเนื่องอยู่เสมอนะคะ จะทำให้คุณสามารถที่จะนะคะ พัฒนางานได้อย่างดีนะคะ มาดูต่อในด้านของการเงินนะคะ พอเปิดไพ่เงินเนี่ยขึ้นขึ้นดีจริงๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเงินอยู่ในช่วงนี้นะคะ การเงินดีเลยทีเดียวนะคะ การลงทุนการทำธุรกิจจะให้ผลดีกับคุณไม่ว่าจะเป็นในด้านของโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ คุณก็สามารถจัดการได้ อาจารย์บอกแล้วค่ะว่าเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนู คุณสามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างที่นะคะ เป็นการทำงานหรือว่าในด้านของการลงทุนได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ ดูเหมือนทุกอย่างสามารถที่จะจัดการได้โดยง่ายซะด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ มีบางคนนะคะ การติดต่อลงทุนก็อยากที่จะนะคะ อยากที่จะมายื่นข้อเสนอนะคะ ยื่นข้อเสนอดีๆให้กับคุณนะคะ แต่ก็อาจจะมีแอบแฝงในด้านของผลประโยชน์นะคะ อาจจะแอบแฝงในด้านของนะคะ เล่ห์เหลี่ยมบางสิ่งบางอย่างนะ อาจารย์มองว่านะคะ มันเป็นเกมในการทำธุรกิจหรือว่าเกมในการทำงาน ดังนั้นเนี่ยรู้เขารู้เรานะคะ ศึกษาทั้งตัวเขาตัวเราให้ดีนะคะ แล้วคุณวางแผนให้รอบคอบนะคะ คุณจะสามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของการก่อร่างสร้างตัวนะคะสำหรับคนที่นะคะ วางแผนในการทำงานใหม่ทำธุรกิจใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ให้คุณมีความมานะพยายามนะ คุณก็สามารถจัดการกับปัญหานะคะ ในด้านของการลงทุนหรือการทำงานได้นะคะ มาดูต่อในด้านของความรักกันบ้างคนโสดเป็นยังไงนะคะ คุณกำลังครุ่นคิดพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับคนนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ความรักนะคะอยู่ในช่วงของการที่รอการตัดสินใจที่ดีนะคะ รอการตัดสินใจที่ดี รอบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะช่วงนี้อาจารย์มองเห็นความลังเลใจในตัวคุณนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันนะคะกับใครบางคน ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ คนโสดนะคะ จะเป็นช่วงของการที่ต้องมีการตัดสินใจนะคะ หรืออยู่ในช่วงของการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของคุณ เพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่าความรักที่เขาให้มานั้นอ่ะ มันเป็นความรักที่จริงใจหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยคุณรอจังหวะ หรือว่ารอความชัดเจนนะคะ ที่จะสามารถที่จะบอกได้ว่าความรักครั้งนี้เป็นยังไงนะคะ แต่ว่านะคะในใจลึกๆคุณก็มีความรู้สึกว่านะคะ คุณมีความสุข หรือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจในตัวเขานะคะ รอจังหวะที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะคะ เขาก็เอาอกเอาใจคุณดีนะคะ มีความเอาอกเอาใจกันดูแลซึ่งกันและกันได้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ซะด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงรีบเร่งของชาวราศีธนูนะ เป็นช่วงของการที่อยู่ในการตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกใครเข้ามานะคะ ดูแลความรักของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ค่อนข้างชัดเจนในด้านของการที่นะคะ จะวางแผนชีวิตร่วมกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ อยู่ในช่วงของการที่เก็บเงินเก็บทองนะคะ อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ บางคนอาจจะมี plan ที่จะสร้างเรือนหอด้วยกัน บางคนอาจจะมี plan ที่จะมีการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงดีๆนะคะ ช่วงเวลาดีๆของชาวราศีธนูนะคะ สำหรับใครที่ความรักเริ่มสุกสุกงอมแล้วความรักนะคะ มีความพร้อมแล้วนะคะ อาจารย์ก็อยากให้นะคะ มีความสุขนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะตัวคุณในเดือนนี้นะคะ มีบางมุมที่คุณรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ ขาดคนที่จะมาช่วย support คุณ ขาดกำลังใจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะ คุณเคยจัดการนะคะ คุณเคยทำได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยจึงเกิดความรู้สึกว่า ไม่ได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองที่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงของเดือนนี้นะคะ เป็นลักษณะของต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินต่างคนต่างนะคะ มุ่งที่จะทำงานหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่านะคะ หาเงินเข้ามาในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้ความรักนั้นมันห่างเหินจนเกินไปนะคะ เราต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าอึดอัด นะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าโดดเดี่ยว คุณรู้สึกต้องการกำลังใจนะคะ หรือว่าแรงผลักดันที่ดีจากครอบครัวนะคะ ให้คุณหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นนะคะ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจารย์ยังมองว่าความรักนั้นน่ะ มันยังดีอยู่ แต่เพียงแต่ว่ามันเกิดความห่างเหินหรือว่าเกิดช่องว่างระหว่างกันแค่นั้นเอง ทำให้คุณรู้สึกว่าเหงานะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ เป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนของความรักนะคะ อาจารย์อยากให้คู่สามีภรรยานะคะ หันหน้าเข้ามาหากันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น ใส่ใจดูแลความรู้สึกของกันและกันนะคะ บางทีคุณลืมไปซะด้วยนะคะ ว่าคุณทานข้าวด้วยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณรู้สึกว่าห่างเหินจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยหาเวลากระชับความสัมพันธ์ หาเวลานะคะ ที่จะดูแลหัวใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ในด้านของลาภผลกันบ้างนะคะ โอ้ ในด้านของลาภผลนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ขึ้นสอดคล้องกันกับใบสรุปใบสุดท้ายเลยนะคะ ที่เป็นไพ่ดวงดาว สิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ทำให้คุณพึงพอใจ ทำให้คุณสมหวัง นะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้อยู่ในใจ บางคนอาจจะมีความประสบความสำเร็จในด้านของการงานนะคะ ได้รับการสนับสนุน บางคนนะคะที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ ที่ทำการลงทุนอยู่ ก็ได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะคะ บางคนนะคะ มีครอบครัวแล้วนะคะ ลูกเต้าก็มีความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ นำความชื่นใจ นำความภาคภูมิใจมาให้ครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ เรียกได้ว่าในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ในด้านของสุขภาพบ้างนะคะ ขับขี่ยวดยานพาหนะในช่วงของเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ไม่เราก็เขานะคะ บางทีอาจจะมีโอกาสที่นะคะ อาจจะประมาท อาจจะเลินเล่อ หรือว่าเราอาจจะเจอคนที่เขาขับรถไม่ระวังแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นอย่าขับรถเร็วนะคะ ค่อยๆนะคะ ให้มีความรอบคอบเข้าไว้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยอะไรนะคะ อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ อาจจะเป็นลักษณะของรถยนต์นะคะ การเดินทางด้วยนะคะ รถนะคะ สาธารณะต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้มีความระมัดระวัง และที่สำคัญนะคะ ให้ระวังในด้านของนะคะ การเดินทางไปที่อโคจรนะคะ การเดินทางที่เปลี่ยวๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ อาจารย์เป็นห่วงในด้านของคนที่เขาไม่หวังดีกับเรานะคะ ให้ระวังในด้านของทรัพย์สินนะคะ ให้ระวังในด้านของทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าในด้านของนะคะ ความปลอดภัยของคุณด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ บางทีคุณมีความรู้สึกว่านะคะ เวียนหัว นะคะ เวียนหัวง่ายนะคะ วิงเวียนศีรษะแบบนี้เป็นต้นนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นดูแลสุขภาพให้ดีพักผ่อนเยอะๆนะคะ บาง บางทีคุณจะมีความมุ่งมั่นในการทำงานทำให้คุณมีความรู้สึกว่านะคะ อยากทำงานให้เสร็จ อยากทำ ทำงานให้สำเร็จแบบนี้ จนลืมพักผ่อน ลืมที่จะดูแลตัวเองนะคะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของการที่ดูแลใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพพยากรณ์นะคะ ว่าท่านจะให้คำแนะนำยังไงบ้างกับชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่เช้งนะคะ มีนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ การงานของคุณนะคะ จะได้รับการโปรโมท ได้รับการสนับสนุนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นผู้บริหารนักบริหารนะคะ เจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการนะคะ คุณอยู่ในช่วงของการที่จะวางแผนค่ะ วางแผนที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ ต่อยอดงานต่อยอดธุรกิจโดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกันกับบริษัทต่างชาติต่างภาษาแบบนี้เป็นต้นนะคะ กำลังมีสิ่งที่ดีๆนะคะ รอคุณอยู่ในการติดต่อเจรจานะคะ ไพ่ fertility ค่ะ ความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรักนะคะ อาจารย์อยากให้ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ในด้านของนะคะ ความสำเร็จในด้านของทรัพย์สินเงินทอง รายได้ผลตอบแทน ก็เป็นที่น่าพอใจมากๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะ Success ค่ะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไพ่ขึ้นสอดคล้องกันเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ดังสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้นะคะ คนที่ทำธุรกิจมีโอกาสได้รับนะคะ โอกาสที่ดีๆเข้ามานะคะ ได้รับโอกาสที่จะต่อยอดพัฒนางานนะคะ หรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะ อยู่ดีๆก็มีโอกาสนะคะ ได้ติดต่องานที่ใหญ่ขึ้น โปรเจกต์ใหญ่ขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ เป็นช่วงของการวางแผนนะคะ เป็นช่วงของการวางแผนที่จะขยับนะคะ ตำแหน่งงานหรือว่างานที่สูงขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นช่วงในการที่จะพัฒนาตนเอง หรือได้รับการสนับสนุนนะคะ อยู่ดีๆก็ได้รับการปรับตำแหน่ง หรือว่าได้รับงานที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับความสามารถของคุณนะคะ Anger ค่ะ เป็นเดือนของการที่ต้องควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะ อย่าโกรธง่ายนะคะ อย่ามีอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ พยายามใจเย็นเข้าไว้นะคะ การติดต่อเจรจากับใคร เพราะบางทีอาจจะมีลักษณะของการที่นะคะ ลูกน้องบริวารอาจจะนำปัญหาหรือว่าอุปสรรคมาปรึกษาคุณ แล้วคุณต้องได้มีโอกาสแก้ไขงานให้แบบนี้เป็นต้นนะคะ Illusion นะคะ ในสิ่งที่คุณนะคะ คิดหวังเอาไว้นะคะ อย่าวิตกกังวลล่วงหน้าไปก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่มีการวางแผนต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับชาวราศีธนู ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจึงมีความกังวลใจหรือว่ามีความวิตกกังวลล่วงหน้าไปก่อนเสมอ ดังนั้นอาจารย์อยากให้คุณผ่อนคลายบ้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณสามารถ control ได้อยู่แล้วนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อุปสรรคปัญหานะคุณสามารถจัดการไปได้โดยดีนะคะ และที่สำคัญคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษานะคะสำหรับใครที่อยู่ในช่วงของการเรียนการศึกษา การเรียนต่อนะคะ การเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ในช่วงของการที่นะคะยื่นนะคะ ขอตำแหน่งงานนะคะ การงานคุณจะถูกโปรโมท การทำธุรกิจก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ รายรับรายจ่ายในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะสามารถควบคุมมันได้อย่างดีนะคะ มีผลกำไรเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนนี้นะคะ การงานขึ้นโดดเด่นมากๆนะคะ การเงินนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนดวงชะตานะคะ จากพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ ได้รับโอกาสที่ดีๆในการที่จะลงทุนทำธุรกิจหรือการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เดือนนี้อย่าลืมนะคะที่จะนะคะสวดมนต์นะคะทำบุญนะคะ เสริมบารมีให้คุณด้วย การทำบุญที่อาจารย์แนะนำในช่วงของเดือนนี้นะคะ เป็นลักษณะของการทำบุญเกี่ยวข้องกันกับนะคะ การทำบุญกับผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่พระในบ้านเรานี่แหละค่ะ พระคาถาที่อาจารย์แนะนำนะคะ ก็จะมีพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พระคาถาชัยปริตนะคะ หรือว่าพระคาถาพาหุงมหากาก็สามารถที่จะสวดได้บ่อยๆนะคะ เสริมบุญเสริมบารมีให้แก่คุณด้วยนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกอย่างทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลนะคะ สามารถติดต่อแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ขึ้นให้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ อาจารย์ยินดีให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงาน การเงินการลงทุนนะคะ หรือความรัก หรือปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ